สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอเจอกับน้องเฟิร์นกันอีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะวันนี้น้องเฟิร์นจัดรถ สุดหรูมาให้นะคะ รถสายครอบครัวนะคะ ไม่เล็กไม่ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ เป็นรถไซส์ขนาดกลางนะคะ ที่ทุกคนตามหาอยู่ตอนนี้นะคะพี่จ๋า Toyota Corolla นะคะ Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะ เป็นตัวพรีเมียมนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้เลขไมล์แปดหมื่นโลเท่านั้นนะคะ คันนี้เลขไมล์แค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะคะ ได้ปี สองพันยี่สิบสอง มาให้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะคะ Hybrid Premium นะคะ ออปชั่นเยอะๆนะคะ สามารถเปิดสลูปได้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาดูนะคะ ในส่วนของภายนอกและภายในกันเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ คอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่จ๋าเดี๋ยวเริ่มจากโฉมหน้าคันนี้กันเลยนะคะ อ่าอย่างที่น้องเฟิร์นบอกไปนะคะคันนี้จะเป็นตัวไฮบริดด้วยนะคะ ตัวประหยัดสองระบบเลยนะคะพี่จ๋าระบบน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยคันนี้นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะนะคะล่าสุดนะคะผู้จัดการของเรานะคะ ได้ขับรถไปเที่ยวที่หนองคายนะคะ แจ้งว่าขับรถนะคะ ใส่น้ำมันรถนะคะอ่ะขออภัยค่ะ ขับไปอยู่ที่ราชบุรีนะคะ ใช้น้ำมันแค่ สามพัน บาทไม่ถึง สามพัน ด้วยซ้ำนะคะ ได้ตัวนี้ไปนะคะ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ขับไกลไปจากกรุงเทพอีกที่นะคะ น้ำมันไม่ถึง สามพัน น่ะ บอกเลยว่าน้ำมันคุ้มมากอ่ะ น้ำมันคือปังมากนะคะพี่ประหยัดสุดๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ได้โฉมหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ได้โฉมหน้าแบบในส่วนของรังผึ้งแบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็ดวงไฟหน้านะคะ ใส่กริ้งเลยนะคะ นะ น้องเฟิร์นชอบความเป็นแบบอ่า ความที่เป็นแบบไฮบริดนะคะเขามีสีน้ำเงินตรงนี้มาให้นะคะ สวยๆเลย สีน้ำเงินตรงนี้มาให้นะคะ สวยๆเลยแม่จ๋านะคะนี่เป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะ สีสีดำนะคะ สีเทาดำ กระจังหน้านะคะ สีเทาดำนะคะ สภาพบอกเลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พี่จ๋าเทียบเท่ามือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ก็มาพร้อมกับล้อนะคะ ด้านในส่วนของล้อแม็กมาให้ด้วยนะคะแม็กใหม่ยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นนะคะแม็กใหม่ยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ ทั้งสี่ล้อ ดอกยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่ล้อนะจ๊ะพี่จ๋านะคะคันนี้สวยงามเลยนะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานนะคะ สภาพสวยกริบ สภาพสวยกริบเลยนะคะพี่จ๋านะคะ ไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ สภาพสวยแม็กใหม่และยางใหม่มาให้ทั้งสี่เส้นนะคะแม็กใหม่และยางใหม่มาให้ทั้งสี่เส้นนะคะ ด้านข้างนะคะพี่จ๋านะไม่มีแบบตำหนิเลยนะคะ นี่ กระจกนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะติดไฟเลี้ยวมองข้างมาให้ด้วยนะคะ ติดไฟเลี้ยวมองข้างมาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะพี่นี่ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย ด้านข้างนะคะก็จะเป็นในส่วนของสีดำนะคะ ตัดกับสีขาว มีในส่วนของแบบเขาเรียกว่ากันชนหรือว่าจะเป็นตัวสเกิร์ตเนาะ มันเหมือนบังโคลนนะคะพี่จ๋าที่มันแบบออกแบบมากลมกลืนกันสวยงามมากอะนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีขาวคือสวยงามสุดหรูเลยคันนี้นะคะ นี่ตัวจับก็จะเป็นอ่า keyless นะคะ ทั้งทั้งสองฝั่งเลยนะคะกุญแจ keyless มือทั้งสองฝั่งเลยนะคะพี่จ๋า นี่ จะเปิดดูในส่วนของแผงประตูกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับข้างๆคนขับนะคะสำหรับข้างๆคนขับนะคะ ก็จะได้แผงประตูสุดหรูแบบนี้เลยแม่จ๋าแผงประตูสุดหรูแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆโรงงานนะคะเม็ดอาร์คไม่มีรอยตำหนินะคะ สภาพสวยกริบเลยคันนี้นะคะ เดิมๆโรงงานนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะพี่ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์แค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะคะพี่จ๋าคันนี้สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะจ๊ะสภาพเดิมโรงงานนะคะ สภาพเดิมโรงงานเลยหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะคันนี้ นี่นะคะคอนโซลนะคะจะเป็นสีแดงนะคะ ตัดกับตัวสีขาวสีดำเลยสวยงามลงตัวมากนะคะเขามีความเสริมเติมแต่งนะคะ ลูกเล่นนะคะ ในส่วนของโครเมียมแบบสีด้านนะคะ มาให้นะคะ สวยงามมากนะคะอันนี้ตัวยงตัวยางนะคะ ไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ ตัวยงตัวยางไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ สภาพสวยกริบมาก สภาพสวยกริบมากแม่นะคะพี่จ๋านี่ เดี๋ยวเรามาดึงเม็ดอาร์คกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดึงดูโครงสร้างกันหน่อยนะคะ อันนี้น้องเฟิร์นดึงดูพร้อมลูกค้าเลยนะคะ คันนี้ดึงเม็ดอาร์คดูพร้อมลูกค้าเลยนะคะพี่ ดึงแม็กอาร์คดูพร้อมลูกค้ากันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คันนี้บอกเลยว่ายังใหม่มาก คันนี้บอกเลยว่ายังใหม่มากนะคะ ยังไม่เคยดึงนะพี่นะนี่ อาจจะแข็งหน่อยนะคะ เพราะว่ายังใหม่อยู่นะคะพี่ อาจจะแข็งอยู่เพราะว่ายังใหม่มากๆเลยคันนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันหน่อยแม่จ๋า ดูโครงสร้างกันหน่อยนี่ โอ้โห เม็ดอาร์คคือสวยมากอ่ะคันนี้ เม็ดอาร์คเรียงสวยกลมครบทุกจุดเลยแม่จ๋า เม็ดอาร์คเรียงสวยกลมครบทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีตำหนิเลยคันนี้นะคะ สวยเดิมโรงงานเลยแม่จ๋า สวยเดิมโรงงานเลยนะคะ โครงสร้างเดิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสำหรับคันนี้นะคะ ใครอยากได้นะคะ รีบเลย ใครอยากได้คันนี้รีบเลยจ้ะแม่จ๋านะคะ สวยงามมากๆ สวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกบอดี้สุดหรูเลย ภายในภายนอกบอดี้สุดหรูเลยแม่จ๋านะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแผงประตูด้านหลังกันบ้าง แผงประตูด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็จะได้ในส่วนของแผงประตูเดิมๆโรงงานมาให้นะคะ แผงประตูเดิมๆโรงงานมาให้นะคะ ด้านหลังนี้มีที่ตั้งแก้วน้ำด้วย โอ้โห คือออปชั่นล้นมากคันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปแล้วที่เป็นตัวท็อปที่สุดหรูนะคะ เหมือนใช้งานอยู่ที่บ้านอะแม่ ก็คือออปชั่นต่างๆนะคะ นอนในรถได้สบายเลย ออปชั่นคือเยอะมากนะคะ วางแก้วน้ำนะคะ ด้านหลังก็มีวางแก้วน้ำให้นะคะ สวยงามมากคันนี้นะคะพี่ แต่งมาสุดหรูนะคะ มีความเป็นผู้ดีนะคะ มีความลูกคุณนะคะ สวยงามดูดีดูมีระดับเลยนะคะ แผงประตูเดิมๆโรงงานนะคะ ตัวยงตัวยางไม่มีรอยตำหนินะคะ เม็ดอาร์คยังสวยเดิมทุกจุดนะคะพี่นะคะอ่าเดี๋ยวดึงเม็ดอาร์คกันให้ดูหน่อย เม็ดอาร์คฝั่งด้านหลังนะคะ โอ้โห สวยเลยนะคะ เรียงสวยมากๆนะคะ เม็ดอาร์คยังเรียงสวยกลมครบทุกจุดเลยแม่จ๋า โอ้โห นี่ ไม่มีตำหนิเลยแม่นะคะ สวยงามมากนะคะ ใครที่อยากได้ Cross Hybrid คันนี้นะคะ รีบจัดเลย Cross Hybrid คันนี้รีบจัดเลยนะคะ รายละเอียดโครงสร้างนะคะ เดิมๆโรงงานนะคะ รอยประจุงประเจไม่มีรอยไข่รอยถอดนะคะ ไม่มีรอยขันรอยถอดนะคะ พี่จ๋าเม็ดอาร์คนะคะ ไม่มีรอยขยับนะจ๊ะ นี่หัวนงหัวน็อตเดิมๆโรงงานมาเลยนะคะพี่ ใครอยากได้รีบจัดมาเลยนะคะ โครเมียมไม่มีรอยสนิมนะคะอ่าเดี๋ยวดูด้านหลังกันหน่อยด้านหลังเรามีอะไรมาให้บ้างนะคะ มีครีบฉลามด้านบนให้นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะคะ ก็จะมีในส่วนของตรงนี้มาให้นะคะ สายแคมปิ้งนะคะ ไปได้ทั้งครอบครัวเลยนะพี่นะ นี่ ใครที่มีสัมภาระนะคะ ตั้งในรถไม่พอนะคะ สามารถตั้งด้านบนหลังคาได้เลยนะพี่นะ จะมีตัวติดตั้งนะคะ ในส่วนของการพกพาอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะ ตัวติดตั้งสำหรับการพกพาอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะสำหรับด้านบนหลังคานะคะ พร้อมครบจบในคันเดียวเลยแม่จ๋าพร้อมครบจบในคันเดียวเลยนะคะสำหรับเคมอาครอสรุ่นนี้เนาะอ่าด้านหลังก็จะมีในส่วนของที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้นะคะ สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ดวงไฟหลังนะคะ สวยมากนะคะ ดวงไฟหลังคือยังสวยมากแม่จ๋านะคะ มาจาก Corolla Cross เลยนะคะ เดิมๆโรงงานมาให้นะคะ ดวงไฟครอสนะคะ ของแท้จากศูนย์เลยนะคะพี่ของแท้จากศูนย์เลยนะคะ สภาพสวยเดิมกริปนะคะนะเป็นตัวไฮบริดนะคะพี่นะประหยัดน้ำมันเลยคันนี้นะคะ โลโก้ไฮบริดนะคะพี่นี่ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะพี่จ๋า มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ มีกล้องมองหลังให้เลยเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของที่กันอ่า เขาเรียกอะไรนะสเกิร์ตมาให้นะ คันนี้ตกแต่งมาสวยมากนะคะทั้งภายนอกและภายในเลยนะคะ ท่านใดอยากได้นะ ของแท้ของเดิมจากศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคันนะคะคันนี้เป็นตัวไฮบริดด้วยนะคะ ท่านใดสนใจก็อย่ารีรอเลยนะคะ ท่านใดสนใจอย่ารีรอเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดในส่วนของด้านหลังให้ดูกันหน่อยนะคะ เปิดได้ง่ายๆเลยแม่จ๋านะคะ แค่ปลายนิ้วสัมผัสนะคะเขาก็เด้งขึ้นมาเองแล้วนะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ เป็นโช้คไฟฟ้านั่นเองนะคะพี่จ๋าอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันหน่อยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระใหญ่โต โอ้โหมากนะคะ ใหญ่โต นี่ สามารถดึงมากั้นกลิ่นได้นะพี่นะ ดึงมาเป็นร่มเป็นอะไรได้นะ ออปชั่นคือมีให้เยอะมากนะคะ มีไฟด้วยนะคะกลางค่ำกลางคืนไม่ต้องกลัวว่าจะมองไม่เห็นนะคะ มีดวงไฟให้ด้วยนะคะสำหรับหลัง มีที่แขวนของด้วยนะคะ พี่สภาพคือใหม่มาก สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สวยงามนะคะเม็ดอาร์คนะคะ ไม่มีรอยตำหนิเลย หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะพี่ หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานนะคะเม็ดอาร์คนะคะ ไม่มีรอยบุบเบี้ยวนะคะ ตัวโช้คนะคะ สวยเดิมโรงงานนะคะ ตัวโช้คสวยเดิมโรงงานเลยนะคะพี่ ฝากระโปรงรับประกันว่าเป็นของแท้ของเดิมจากศูนย์นะคะ ของแท้ของเดิมจากศูนย์นะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ รับประกันเลขไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ท่านใดอยากได้นะคะ รีบมาเลยนะคะคันนี้นะคะ บอกเลยว่ามีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับสีนี้นะคะ มีคันนี้คันเดียวเลยนะคะพี่ใครอยากได้คันนี้รีบมาจัดรีบมาจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันได้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ศูนย์บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็วิธีการปิดนะคะ ก็กดที่ตรงนี้นะคะก็ลงมาเองเลยนะคะพี่จ๋า ปลายนิ้วสัมผัสนะคะใช้งานง่ายนะคะ สะดวกสบายนะพี่นะ ราคาก็ถูกเป็นตัวไฮบริดด้วย เป็นตัวท็อปด้วยปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไฟภายในฝั่งคนขับกันบ้างจ้ะแม่จ๋า นี่ สำหรับฝั่งคนขับนะคะ พี่จ๋ามาพร้อมกับ เบาะนะคะเบาะจะเป็นสีแดงมันจะออกแบบแดงน้ำหมากอะแม่ แดงเปลือกหมากอะ แดงแบบแดงเลือดนกอะเป็นแดงที่หรูแดงแดงที่เป็น luxury อะแดง luxury แดงหรูดังแดงมีระดับอะนะแล้วก็เบาะสามารถพับเก็บได้นะคะสำหรับเบาะด้านหลังนี้นะคะ นี่ สามารถพับเก็บได้เลยนะคะพี่จ๋าใช้งานได้ปกติแน่นอนนะคะ ตัวเบาะนะคะ สภาพยังสวยมากนะคะพี่จ๋าไม่มีตำหนิเลยนะคะพี่จ๋านี่ด้วยเลย ตัวเบาะสภาพยังใหม่มากนะคะสำหรับตัวครอสคันนี้นะคะ นี่เพดานนะคะ ก็จะมีไฟให้ด้วยนะคะ นี่ด้านบนเพดานนะคะ ไม่มีรอยยันรอยเจิมเลยนะคะ สภาพสวยเดิมกริบนะคะ สภาพสวยเดิมกริบเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็อย่ารีโรนะคะ อย่ารีโรรีบมาจัดรีบมาจองกันได้เลยนะคะสำหรับครอสคันนี้นะคะ ช้าหมดอดแน่นอนนะคะ มัวแต่มองเพื่อนเอาไปครองแน่นอนนะพี่นะ มัวแต่มองเพื่อนเอาไปขับเอาไปครองแน่นอนนะคะพี่จ๋านี่ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ด้านฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ มีอะไรมาให้บ้างนะคะแผงประตูนะคะ เดิมๆโรงงานนะคะ จุดเม็ดอาร์คนะคะ ยังเรียงสวยเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์คเดิมโรงงานแต้มสีนะคะ ไม่มีรอยตำหนินะคะพี่ ไม่มีรอยตำหนินะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูออปชันกันหน่อยนะคะสำหรับออปชันนะคะ ก็จะได้ในส่วนของเบาะผ้ามาให้อ่ะขออภัยค่ะ จะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังมันจะออกสี luxury นะคะ เป็นเบาะสีเดียวกันทั้งรถเลยนะคะเขาจะตกแต่งตัวเบาะนะคะ ให้เข้ากับคอนโซลด้านหน้านะคะ จะออกเป็นโทนสีแดงนะคะ ให้เข้ากันแบบสวยงามลงตัวมาก และมันไม่ใช่เป็นแดงจ๋านะ เป็นเป็นสีแดงที่แบบสีน้ำเงินอ่า สีน้ำตาลเข้มอ่ะแม่ สีน้ำตาลแดงอ่ะเออสวยงาม luxury นะคะ สีเลือดนกมีความแบบคุณหนูมีความหรูหรา มีความเป็นคุณนงคุณนายนะคะ สวยงามมากคันนี้นะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้นะคะ เบาะเป็นปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะเบาะปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะคะพี่จ๋าคันนี้ พวงมาลัย multifunction มาให้นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ รับสายวางสายควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ หน้าจอ touch screen นะคะ เดิมๆจากโตโยต้าเลยนะคะ แล้วก็ฐานเกียร์นะคะ สภาพเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ กุญแจนะคะ ก็จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้มาให้นะคะ กุญแจรีโมทสวยๆเลยแม่ นี่ ใครอยากได้รุ่นนี้แล้วนะคะ รีบมาจัดรีบมาจองกันได้เลยนะคะ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันได้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ยอดจัดเหลือเหลือล้นๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ท่านใดอยากได้แล้วนะคะ Toyota Corolla Cross นะคะอ่ะเดี๋ยวมาย้ำสเปคกันหน้ารถอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาย้ำสเปคหน้ารถกันอีกสักครั้งหนึ่งให้ฟังนะคะคันนี้จะเป็น Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็นตัว Hybrid Premium นะคะ เป็นตัวประหยัดน้ำมันเลยนะพี่นะ เป็นตัวประหยัดน้ำมันเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อย่ารีรอเลยนะคะ สามารถเปิดสลูปด้านบนได้ด้วยนะคะ คันนี้เปิดสลูปด้านบนให้ด้วยนะคะ ท่านใดอยากได้รีบมาจัดรีบมาจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันได้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ท่านใดอยากได้รีบมาจัดรีบมาจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องเฟิร์นต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็สามารถโทรมาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ เดี๋ยวให้เบอร์ทิ้งไว้ที่หน้าคลิปเลยนะคะพี่จ๋าใครสนใจรีบยกหูมาเลยนะคะ มัวแต่มองนะคะรถติดจองแน่นอนนะคะ ใครสนใจก็อย่ารีรอนะคะ รีบทักรีบคุยมาเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะสำหรับช่องทาง YouTube นะคะ หากผิดพลาดประการใดน้องเฟิร์นต้องขออภัยด้วยนะคะ ท่านใดสนใจก็อย่ารอช้าเลยนะคะสำหรับวันนี้น้องเฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะสำหรับช่องทาง YouTube นะคะ แล้วมาเจอเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ